แฮมแฮมแฮมเฮือ เฮือ เฮือเลยอะครับ นี่ทายพาเรือเนี่ย อ๋อคือวันนี้เหรอเนาะ วันนี้ทุกคนจำได้ไหม อะไรไหน แอปเปิลแมนทำไมนายไปอยู่ตรงนั้นฮะฮะนายเป็นพี่ฉันเหรอ นายเป็นน้องเล็กเลยนะ ใช่ผมเป็นน้องเล็ก แล้วก็อาจจะมีเสียงรถนิดนึงไหนเสียงรถ มันอยู่ข้างบนอะเออไหนวะ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ ว่าแต่นายพาฉันมาที่นี่ทำไมเนี่ยแอปเปิลแมนเช็คกลับเช็คกลับ เออเราเปิดตัวซีรีส์ใหม่ไปแล้วใช่ไหมครับ ใช่ซีรีส์มหา เจ้า มหาสมุทรไงแต่ว่าไอ้กีมันทำช้า มันลงชุมชนไปตั้งนานแล้วอะเดือนแล้วอะ เฮ้ยแกว่าไงนะ โอ้ไม่มีเลยครับ คือบอกว่าคือคนลงคลิปเร็วมากเลย คลิปมหาสมุทรคลิปแรกอะไม่ใช่ คลิปล่าสุดอะเออ โอเคโอเค โอ้ความจริงแล้วเนี่ยเกือบเอ้ยตบปากเลยนะนายพูดสิ่งที่ไม่จริงเลย โอ้โหไม่ทำเลยนะครับ วันนี้มันคลิป Q&A เฮ้ยอะไรครับ เฮ้ย นายเป็นไรอ่ะ ไปก่อนละ ไปทำไมล่ะ Q&A ในวันนี้ ทุกคนผมจะได้ตอบคำถามที่คนที่สงสัยแล้วผมได้ลงชุมชนแล้ว เออมีคำถามอะไรบ้าง ไม่ค่อยเยอะหรอกแค่10กว่าคำถาม มันก็เยอะอยู่นะ แต่สำหรับผมไม่เยอะ มันยืมห้า แก เอาอะไรมาเยอะ นานๆทีจะเป็นคนมาคอมเมนต์ เออใช่อ้าว เราไปเริ่มคำถามแรกกันเลยดีกว่า คำถามแรกนะครับผม ชื่อว่าคนไทยนะ ตรงนี้นะคอมเมนต์ ชื่อว่าคนไทยนะครับ บอกว่า อยากเล่นด้วยต้องทำไงครับ โอเคก็สามารถแอดไลน์ไปเลยได้ครับ ปกติผมจะเล่นทางไลน์นะ เออ ซึ่งถ้าเวลาคุยใช่ไหมเราจะคุยทางไลน์นะ แล้วก็เล่นเกมไปด้วย เออ ก็นี่คือชื่อไลน์ผมแอดมาเลยนะ แต่อย่ามาเป็นตัวปลอม และแอดมาหาผมเสร็จอย่าลืมเขียนชื่อตัวเองมาด้วย แล้วก็อย่าลืมบอกด้วยว่าอายุเท่าไหร่ ผมจะได้เรียกถูกว่าใครเป็นพี่ใครเป็นน้อง ใครเป็น อายุเดียวกับผม ก็คือผมอายุ เออแล้วต้องแนะนำตัวก่อนดิ เออทำไมในใบนี้ไม่มีออก เอ๊ะแนะนำตัวก่อน อ๋อฉันเขียนผิดนะฮะ ไม่เป็นไรหรอกครับผม โอ้มันแย่ละ เออไม่เขียนเกินไม่มาบอดยอนเอ้ยเอ้ยเอ้ย มันน่าจะ แย่ โอเค ก็ผมชื่อ EQ นะครับออ่างสระอิกอไก่คอควายก็ได้ เขียนยังไงก็ได้ครับ แล้วก็ คอควายสระอิวอแหวน ความจริงมีไม้ตีด้วยนะ ตรงสระอิ แต่ว่าคนเขาไม่ค่อยชอบเขียน ใช่แล้วครับ ใช่แล้วครับ แล้วก็ผมอายุปีนี้ 11แต่ผมยัง10อยู่นะครับ แล้วก็ ก็มีเพื่อนเยอะครับ ก็เพื่อนก็จะอยู่ตรงช่องนั้นเลย โอเคนะครับ แล้วก็จะเข้าไปเล่นยังไงล่ะครับ ก็เดี๋ยวจะไป add ชื่อไลน์นะครับ แล้วก็ อยากเล่นเกมอะไรก็บอกพิมพ์บอกมาบอกเลยว่าจะเล่นเกมอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะหาวิธีในการเล่นให้ นะครับผมคำถามที่สอง อ๋อ เฮ้อ เฮ้ยนี่ท่านมาจากไหนวะนี่ เฮ้อตายก่อน โอ้ไม่ได้เกือบคุณเคยอะครับ ฉันคือเบนดี้ <laughs> ล้อเล่นฉันคือเจ้าของช่อง เฮ้อ เฮ้อ นายคือคิวเหรอครับ จริงดิ ใช่ฉันคือคนที่สร้างงานนะไงล่ะ <laughs> ว้าว เอางั้นไปคำถามสองเลยไปเอาไปไปไปรับช่วงต่อหน่อย เออได้เลย โอเคขอคือความจริงผมขอใช้เสียงปกตินะเพราะว่าเสียงไอ้พวกนี้มันกวนเกินไป เฮ้ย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 แก แกโดนใช่ไหม เฮ้ยฉันมีหอมฉุยแล้วว่าแต่หอมฉุยไปไหนวะ เฮ้ยหอมฉุย หอมฉุยมันโดนซอมบี้กินแล้วแต่เกือบ โอ้ my god โอเค เราเริ่มกันที่คำถามที่สองกันเลยดีกว่า คุณสวิงใช่ไหมครับ ผมอ่านชื่อไม่ค่อยออก ไม่รู้ว่าชื่อมั่วเปล่า แต่เอาเป็นไงว่าถ้าผมพูดผิดช่วย ผมขอโทษด้วยนะ เขาบอกว่าตัดต่อนานใช่ไหมครับ ก็คลิปนั้นใช่ไหมคลิปนั้น คลิปนั้นก็นานอยู่นะ นายไม่ใช่เจ้าของนายไม่ใช่เจ้าของช่องไงแต่จะไปรู้เลย เออไม่รู้หรอกแต่มันติดเกม เอ้ยอย่าพูดเลย อย่าพูดเลยเฮ้ยอย่าพูดเลยเออสรุปก็นานนะครับ แต่ว่าอ้าวไอ้กินหายไอ้กินหายไม่ได้เกิบเมื่อกี้ผมขอออกจากร่างนะครับผมจะเป็นร่างหมึก ร่างหมึกเล็กน้อย ส่วนไอ้นี่ร่างหมึกใหญ่ไอ้เป็นดี้ออกไป โอเคก็มาที่คำถามสามกันเลยดีกว่านะครับผม คนนี้นะครับ ชื่อว่ากำปั้นครับ โอเค พี่คิวครับ กินข้าววันละกี่เม็ดหรอครับ ประมาณสัก200ไม่ถึง200ถึง500นะครับ โอเคนะ ก็ มันก็คือความจริง แต่ว่าถ้าอยากรู้ตัวเลขจริงๆ ไปถามพี่ตูนเอานะครับ เดี๋ยวผมส่ง คลิปไปให้พี่ตูนเลย โอเค คุณจะได้คำตอบจากพี่ตูน โอ้แล้วเกือบ ใช่ ผมกินข้าวประมาณ หนึ่ง สองทัพพี ก็เดี๋ยวให้พี่ตูน ไปหาไปให้นะครับ คำถามแปลกนะเนี่ยคำถามที่ สี่ พี่คุณสวิงคนเดิมคุณดีคุณเดิมของผม บอกว่าทำตั้งแต่กี่ขวบ แล้ว ใจเกเรหรือเปล่า ผมทำตั้งแต่8ขวบนะครับ ก็ลองไปดูย้อนดูคลิปเก่าๆได้ แล้วก็ เรื่องใจเกเรนี่คือผมไม่ได้ใจเกเรนะ <laughs> ไม่ได้ใจเกเรแบบ ไม่ได้ใจเกเรจริงๆนะครับผม คุณจีนรัตน์ป้อนจีนนะครับผม บอกว่า อยากถาม 1ทำ YouTube ยังไง 2ใช้ได้ตัดต่อคลิปครับ 1นะครับ คำ อย่างแรกข้อ1ใช้อะไรวิธีทำ YouTube ทำไง ก็วิธีการทำ YouTube ง่ายครับ แค่มีแอป YouTube Studio กับ หาแอปตัดต่อสัก แอปตัดต่อก็ต้องบอกเลย ก็หา แล้วก็หาแอปตัดต่อที่ดีๆ ผมแนะนำเป็น KineMaster พูดถูกเปล่า มันเป็นแอปตัว K เอง คุณพิมพ์แค่ตัว K ก็เจอแล้ว แล้วก็ คลิป แล้วก็ต่อมาคือ แอปถ่ายคลิปซึ่งผมที่ใช้อยู่ตอนนี้คือเป็นของเครื่อง ตอนนี้ผมใช้รุ่น Infinix Pro 10 นะครับผม มันอาจจะ มีของมันอยู่แล้ว คนก็ต้องไปหาเองแต่ก่อน แต่ผมเครื่องก่อนผมก็ใช้นะ ผมแนะนำให้ใช้เป็นอันนี้ ตัวกล้องที่มันจะมีขีด คุณเขียนว่ากล้อง แอปถ่ายคลิป แล้วก็คุณลองเลื่อนมาเรื่อยๆ มันจะเจอกับไอ้ปกนี่เลย ลองไปใช้ดูเพราะว่ามันมีแบบให้วาดรูปอย่างนี้คือผมถนัดอันนี้นะคนเมื่อกี้มันคือข้อสอบนะทุกคน โอเคนะ เมื่อกี้คือข้อสอบโอเคผมพูดผิด ผมเลือกข้อสอบเลย แล้วก็ข้อหนึ่งนะครับทุกคนคือ อย่าท้อคือทำคลิปอะไรอ่ะ อย่าท้อวิธีการทำ YouTube คือ อย่าท้อในทุกๆคลิปนะครับทุกคนคือมันก็ต้องมีบ้างนะทุกคนที่แบบคนไม่ดู มันกับผมในแต่ก่อนนะครับ ที่แบบไม่ดูดูแค่เจ็ดคนผู้ติดตามแค่7คนนะครับ เออ ก็อย่าท้อไปนะครับ คือต้องทำไปเรื่อยๆนะอย่าแบบเหมือนผมนะคือแบบผมทำบางทีป.2ทำต่อเสร็จปุ๊บผมไม่ทำป.3เลยอะ <laughs> ฮ่าเออเป็นไงล่ะ เออก็ อย่าท้อใจนะครับ อย่าท้อกับการทำคลิปทำคลิปคนสนุกนะครับ ทุกคนคือการทำคลิปคือการ เหมือนแบบทำให้มีความสุขครับ เราอย่าไปสนผู้ติดตามครับเราไปสนยอดวิวอะ เออ คือขอให้คนมาดูคลิปเรา ก็ดีใจแค่นั้นแหละทุกคน อย่าท้อใจไปทุกเรื่อง เพราะผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ แล้วก็ นะ นี่แหละเป็นกำลังใจให้ทุกคน ซึ่ง อย่าไปท้อมาก มันทำไม่ได้อะเออ YouTube ทำไม่ได้ครับทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆ สักวันจะต้องสำเร็จเหมือนผม โอเคก็ คำถามหมดยังเนี่ย ไหนขอดูกระดาษเลยดิ นี่ summon จากไททันไททันมาคือมา โอ้ ไหนขอดูคำถามหน่อยดิครับ คำถามหมดแล้วนะ น่าจะหมดแล้วสำหรับคำถามที่ดีจริง ๆ จังๆ เออ ก็คำถามใน Q&A ครั้งแรกก็อาจจะน้อยอยู่นะ เออ ก็คนคอมเมนต์ หนึ่ง แต่ก็มีนะครับทุกคน จริงๆ ผมสามารถทำได้ตั้งแต่ ผมทำตามสัญญาได้ตั้งแต่ วันเดือนที่แล้ว เดือนที่แล้วคือผมลงไปเมื่อวันที่5นะครับผม แต่ว่า คือคำถามมันน้อยเกินไป ผมก็เลยหาคำถาม ก็เลยเลื่อนจนมาถึง วันที่11นะครับผม ซึ่งวันที่ผมถ่ายคือวันที่10นะครับ โอเค แล้วอย่าลืมคอมเมนต์ เพราะว่าครั้งหน้าจะได้มี Q&A แบบ จริงๆจังๆอ่ะ เออ โอเคก็ใครชอบกดไลค์ใครใช่กดแชร์ ใครชอบมากๆกด sub ใครชอบมากมากกดตามเป็นเพื่อคลิปใหม่ๆแล้วอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม แล้วอย่าลืมคอมเมนต์แบบคำถามแล้วพวกนะ ผมแบบในชุมชนอ่ะ เอออย่าไปลืมด้วย ผมลงแล้วสำหรับวันนี้ก็ Goodbye และอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม แล้วบาย บายเจอกันคลิปหน้านะทุกคนบาย.